เพราะว่าจะมีจำผิดจำถูก ว้าบเนี่ย น้องเพนนีไปเที่ยวไหนแล้วลูก
สวัสดีครับปักหลัก Channel นะครับปักหลัก Channel คลิปนี้นะครับ ก็อยู่ที่อ่าวประจวบนะครับนี่อยู่ในอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์นะครับ อยู่ตรงแถวบริเวณสะพานสราญวิถีนะครับ นี่นะเป็นบรรยากาศยาม พลบค่ำนะ วันนี้พาทุกท่านมาชมบรรยากาศ ที่สะพานสราญวิถียามพลบค่ำนะครับ นี่นะเดี๋ยวเรามาดูร้านเจ๊เล็กกันนะครับ นี่นะที่ร้านเจ๊เล็กส้มตำยำสามครกนะครับ นี่ช่วงพลบค่ำนะครับไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูเจ๊เล็กทำยำกันนะครับนี่ ก็บริเวณสามารถจอดรถได้นะครับ อย่างนี้เลยนะครับ หน้าร้านนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดมีถนนคนเดินต้องจอดอีกฝั่งข้างหลังทางนู้นนะครับ ไปเดี๋ยวเราเดินไปดูเจ๊เล็กทำยำกัน
ของพี่ออ70 บาทมอบตัวค่ะพี่ช่างขอ5 นาทีเท่านั้น นะคะ
โอ้โห
ได้พี่ช่างแป๊บเดียวจริงๆ5
เมนูนี้
นาทีนะคะพี่ช่าง พี่อ้อ โอ้โห
ตอนนี้เป็นบรรยากาศช่วงค่ำนะครับ
70 บาทลูกพี่อ้อค่ะโชคดีค่ะโชคดีค่ะ ของพี่คุณแอหรือเปล่าคะโอเคแป๊บเดียวนะหนูเนี่ยหาบินหนูจะหาลูกค้าเจอ นะ โชคดีนะคะ จ้าพี่ได้จ้ะ ต้องอ่อนๆ
อันนี้คงนี้เจ๊เล็กทำอะไรครับ
ถั่วพูกุ้งสุกปลาร้าค่ะ
ถั่วพูกุ้งสุกปลาร้านะครับ
บ้านพี่แอร์แป๊บนะคะ
เอาอะไรดีครับสั่งได้เลยนะครับ
สวัสดีค่ะ ทำให้พ่อค้าหน่อยนะ
<laughs>
พอเวลาคิวเยอะๆถ้าคุณสุนิจโจคุณสุนิจโจบอกสั่งได้เลยครับไม่มีคิวครับ
นี่
โนก็เตรียมจะบอกคุณสุนิจโจไปซะละ เราไม่มีคิว
สั่งได้เลยนะครับตอนนี้ลูกค้าเพียบเลย
ได้จ้ะ
<laughs>
จ้ะวันนี้ขาย
วันนี้มะละกอหมดแล้วนะครับหมด
มะกอกขายดีจริง
ขายดีมาก แบบ
มีข้าวโพดมะม่วงเลยค่ะ
ลูกค้ามาจัดส้มตำเยอะมากวันนี้
จ้ะ จ้ะก็คือวันนี้เข้าวันที่11ค่ะ2 อาทิตย์ก่อน5 วัน 5 วัน แล้วก็อันนี้อาทิตย์ที่3ได้จ้า
นี่ตำเกาเหลา
ได้สิจ้า
นี่นะครับ
คุณโจนได้ค่ะคุณโจนยืนเลยยืนเลย คุณโจนโทรมานี่ มีอันนี้ที่ใส่ถ้วย
นี่อันนี้ใส่
โอเคอันนี้ใส่ถุงเยอะไปลูกโอเค
อันนี้ใส่ถุง
เพราะว่าจะมีจำผิดจำถูก วัดเนี่ย100เดียวค่ะพี่เอก
นี่100 บาทนะครับ
จ้ะพี่โจนแป๊บเดียวแป๊บเดียว ยำกุ้งหลา อ๋ออันนี้ใส่ถ้วย ถ้าพูดว่ามันโดนมันก็คือโดน
นี่ ต้องโดนทุกเมนู
มันสะใจตั้งแต่มันคือมะนาวแท้อยู่แล้วล่ะค่ะ น้อยนาของคุณน้ำนะคะลูก170 บาทนะ
170 บาทนะครับ
อ่าฮะ หนึ่งถุงละหนึ่งถ้วยนะเอ้ย
หนึ่งถุงหนึ่งถ้วย
แซ่บสี่นี้โดนใจวัยรุ่นไหมคะ
นี่
170จ้ะขอบพระคุณนะคะ ท่านไหนคุณป๊อปอายคะโอเค เดี๋ยวนะคุณป๊อปอายอยู่ข้างหน้ากุ้งสุกไข่แดง พี่แอดแป๊บนะคะพี่โจนด้วย
กุ้งสุกไข่แดง
นะเนี่ย โชคดีนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ได้ค่ะลูก ลาบเป็ดกุ้งเหล่าทะเล มาพี่ช่างลงแล้วพี่โจนเชื่อไหมมีโทรเพิ่งมาโทรกันตอนหลังเนี่ยพี่ช่างอุ้ย พี่ช่างมาตามพอดีเหมือนกัน นะพี่ช่าง250ลูกรับทราบนะ ของน้องป๊อปอายจ่ายตังค์แล้วนะลูก น้องป๊อปอายมีจอรอ กุ้งสุกไข่แดง
นี่นะครับสำหรับ
กุ้งมังดอน
ท่านที่จะมาประจวบนะตอนนี้มาได้แล้วนะครับโรงแรมรีสอร์ทเปิดแล้วนะครับ
คุณแม่ยิ้มยิ้มครับนะคะ ไม่โดน หลอกลูกค้า เราผูกรับตาทำ
นี่เดี๋ยวผมพาไปดู
น้องป๊อปอายจะลุ้นเมื่อไหร่จะเล็กจะหยุดแกะน่า
ครกแรกกันนะครับ นี่ครกแรกเป็นแบบสุก
หยุดแล้วลูก
กุ้งสุกกุ้งสุก
อันนี้บ้านพี่โตโยต้านะ โตโยต้าหรืออีซูซูนะใช่ไหมน้อยหน่า โตโยต้าดิ กล้องนะคะลุงกล้องนะ
ครับ
ป๊อปอายลูกใส่ถุงใส่ถ้วย ได้ค่ะลูก โอ้โหน่ากินค่ะ101
100 บาทเนี่ยแบบ
มะม่วง ข้าวโพด น่ะพี่ป๊อปอายจ่ายเงินแล้วนะคะลูกนะ เนี่ยที่มือเจ๊เล็กนะคะกุ้งสุกกับไข่แดง100
นี่โอ้โห
บาท
100 บาทแบบ ซีดซีดนะนี่นะให้ดูแบบซีดๆเลยนะครับนี่100 บาทนะครับ
น้องป๊อปอายขอบคุณนะลูกนะ พี่ช่างอยู่ในกำมือหนูแล้วจ้ะ
นี่พี่ช่างอยู่ในกำมือแล้วนะครับตอนนี้
เพราะว่าไม่ทำโดนพี่ช่างเด็ดสีจ้ะโชคดีนะลูก พี่เอก
<laughs> ครับ
สั่นไหมนะมุกอ่ะ
ไม่ผมก็พยายามหัดเล่นอยู่ <laughs> เอาจะได้คำคกนู้น
พี่เอกหนูทำสองครกนะพี่เอกต้องตามหนูให้ทัน
อ๋อสองคกเลย นี่ผมต้องอยู่ตรงกลางเลย
ค่ะ พี่เอกก็จ่อไป
<laughs>
ดูแลพี่ช่างนะ250ทัพพีหาย ต้องเขาต้องของเขา หายบ่อยๆมันเคยตัว เสร็จพี่ช่าง250 บาทค่ะ
250 บาท
อันนี้รวมทะเล101
รวมทะเล
แล้วก็ลาบปลาหมึกตัวละ150 บาท
นี่นะครับ
รีบทำ โอ้โหตัว150
นี่150นะครับไข่ทะลัก
จ้ะ โอ้ยดึงไม่ออกอีก เล็บไงตัดสั้นหมด ลูกค้าดูไข่
หมึกไข่
ลาบปลาหมึกไข่ตัวละ150ค่ะ
ลาบ นี่ลาบหมึกไข่
ของหนูจะมี120กับ105
ลาบหมึกไข่
จ้ะ
นี่นะครับ150 บาทนะครับเมนูนี้ นี่นะครับ
กลัวไม่เห็นกันนะคะ
แบบ ไปแล้ว 150 บาท
คำว่าลาบมันก็ต้องมีไอ้นี่
มีพริกเขาเรียกอะไรนะพริกขั่ว
จ้ะน้อยหนาลูกเอาใจผักให้พี่ช่างนะ มีลาบก็ต้องมีผัก ต้องจะขอร้องอยู่เรื่องวันนี้เส้นมะละกอมันไม่มีอยู่นานแล้ววันนี้มันขายดีตั้งแต่ทีแรกเลย มันหมดไม่ถึง แตงไปกับลูกค้าแล้ว <laughs> เปลี่ยนเป็นอะไรไม่รู้ ดูสิลูกเดี๋ยวจะได้ทำกุ้งสุกก่อน นะดูนะ บ้านพี่โตโยต้าแป๊บนะคะ
พี่จูนกินแต่ส้มตำนะ
รู้แม่รู้ลูกไอ้น้อยหนาเขาไม่ทันได้รู้
เหลือแล้วนะ
ลูกจ๋าข้าวโพดมะม่วงเส้น อะไรนะถั่วฝักยาว ถั่วพู ของลูกเป็นกุ้งสุกประกอบ นึกออกไหมลูก พี่จูน นึกออกไหมลูก นึกไม่ออก ในเมื่อเมนูในใจไม่ถึง น้องจูนน้องจูนกินมาละเออเปล่าจะไอเนี้ยไหลบัวลูก
ไอ้ต้องทำปลาร้าอย่างเดียวไม่ต้องก็ได้เพราะว่าเขาฝากซื้อไง
ได้
แต่ว่าเอาไอ้นั่นก็เอาไหลบัวใส่ไปแทนไอ้ปลาร้า
แต่อันข้าวโพดกุ้งสุกได้ใช่ไหมลูกแม่จะได้ทำแล้วอะ
สุกปูม้า
เดี๋ยวนะลูกเมนูข้าวโพดกุ้งสุกประกอบเปรี้ยวหวานหวานนำเนี่ยจะได้ทำแล้วได้นะคะโอเค
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็ใส่ บัวก็ได้
ได้จ้าอันนั้นตกลงกันรู้เรื่อง น้อยนะ อันหนึ่งของพี่ตูนคือขอ แม่เข้าใจว่าตกลงกันไปแล้ว เดี๋ยวจะจบที่แอร์นะคะ 170 บาท มีประกอบด้วย1 ถุง ไอ้กุ้งสุกประกอบเจ๊เล็กคิดไป100เดียวลูก ที่มือเจ๊เล็กอันนี้70 บาทลูก
นี่ครับ70 บาทนะครกนี้
จ้า
เป็นปูม้าไหลบัว
ปลาร้า
ปลาร้านะครับ
ขออภัยลูกวันนี้มีชาวเมียนมามาประเดิมสามครกกาแล้ว ประเดิมอะไรไอ้นั่นแหละขายดีร้านเนี้ย น้องเพนนีไปเที่ยวไหนแล้วลูก น้องเพนนีฝักมือมากับพี่แอ เนี่ยพี่แอดินเพนนี ไข่แดงปลากรอบ พี่แอค่ะพี่แอเผ็ดแซ่บๆนะคะหนูเห็นแล้วพี่แอกลับบ้านเหรอคะ จ้า
ไข่แดงประกอบนะ
เดี๋ยวนะน้องเพนนีก่อน พี่จูนอุ้ยขอบพระคุณมากๆนะคะ น้องเพนนี เพนนี ลูกค้า จะทักทายทีนึกชื่อเกือบตายชื่อจำยากเพนนีลูกใส่ถุงใส่ถ้วยลูก ได้สิคะของลูกไข่แดงประกอบ เดี๋ยวแม่เอาลูก70 บาทพอแม่แถมประกอบให้ลูกนะ เดี๋ยวหนูหลอกเดี๋ยวหนูจะหลอกพี่แอบ้าง แต่หนูพูดกับพี่แอหนูจะเรียกพี่แอว่าลูกได้ไหม มาดูพี่เพนนี70 บาทเอาประกอบให้พี่เพนนีไป
ไข่แดงประกอบ 70 บาทนะครับ
ใช่ ดูแลด้วยลูก โอ้ไม่จำเป็นแม่ไม่อยากให้คอยนานเลยลูกรวมล้าถูกกุ้งสดไข่แดงล้าโอเค โดนใจ โชคดีนะลูกนะประกอบให้น้องเพนียังโอเคโชคดีค่ะลูก เดี๋ยวหันมองหาลูกค้า
นี่ถั่วพูมาอีกแล้วนะอันนี้เจ๊เล็กทำอะไรครับอันนี้
ปลาร้าอีกแล้วค่ะ
ปลาร้านะครับ
ปลาปูกุ้งสดไข่แดงปลาร้า
ถั่วพูกุ้งสดไข่แดงปลาร้านะครับ
ไข่แดง ลืมกดที่บนมอไซค์เป็นที่บนมอไซค์ให้แม่ ได้สั่งอะไรไหม ดูน้อยหน่า รู้แต่ว่าแปะให้หน่อยน้อยนา
ไข่แดง กุ้งสดกุ้งสุกเอ้ยกุ้งสดถั่วพู
จ้า รวมทะเลลา
นี่นะปลาร้าด้วยปลาร้าด้วย
เนี่ย
รวมทะเลล้านะครับนี่ เสื้อเจ๊เล็ก
จ้า
ชี้ให้ดูชี้ให้ FC ดูเสื้อ
อ๋อชอบเสื้อหนูค่ะ พี่แอชอบเสื้อหนู หนูว่ามันเท่ดี
นี่
การประหยัดมันคือสิ่งที่เท่นะ
นี่ครับอันนี้เสื้อตัวนี้เงินล้านนะทำไปเล่นไปเนี่ยเสื้อตัวเนี้ย
จ้า จ้า ไม่เกรงใจนุ่งเกรงขาดมาด้วยนะ ของพี่แอร์นะประกอบให้พี่แอร์ไปถุง ของพี่แอร์เก็บไป170 บาทพอลูก พี่แอร์เห็นไหมรู้หน้าที่เต็มมอบตัว จะบอกให้ใครเห็นใครก็ชอบเสื้อตัวเนี้ย จะทิ้งยังไม่กล้าทิ้งเลยพี่แอร์
มีตัวเดียวนะเสื้อตัวเนี้ยผมบอกเลยเนี่ยเสื้อที่เจ๊เล็กใส่นะครับ เป็น limited edition นะครับ
ดูเซอร์ดีแต่ว่าไม่เซอร์สกปรกนะพี่แอร์
นี่นะครับไปแล้วรวมเลลานะครับ
ไปลูก ขอบพระคุณนะคะแถมประกอบไปแล้ว บอกว่าเขากินโค้กป้าแมวหมดแก้วแล้ว เขาจะซื้อแก้วสองแล้ว
เมนูต่อมา
โชคดีนะคะพี่แอร์
ครับแล้วก็เดี๋ยวผมแจ้งข่าวนิดนึงสำหรับ
จ้า
FC ที่คอมเมนต์มานะครับบอกว่าอยากดูชั่วโมงหนึ่งเดี๋ยวผมจัดให้นะเดี๋ยวผมหาวันก่อนเดี๋ยวผมจัดคลิป1ชั่วโมงยาว1ชั่วโมงให้เลยนะครับ
ผม
ว่าปักหลัก Channel เรา
ได้ลูก
ตามใจ
สวัสดีค่ะ
ผู้ชมอยู่แล้วนะครับ
อยู่มีบิลอยู่สองใบเองลูก เอา
ครับมีบิลอยู่2ใบนะครับประมาณ20กว่าอย่าง
นั่นแหละที่ตั้งใจ
อย่าออกบอกว่ารู้
คิดนั่นแหละไอ้สิ่งที่คิด มาโรยประกอบ เอาข้าวโพดมะม่วงกุ้งสดได้จ้ะ ขอ10 นาทีได้เลยค่ะ จ้า
นี่นะอีก10 นาที
น้องมิ้นนะลูกจ่ายไปแล้วน้อยหนารับมา120ใช่ไหมลูก อ๋อค่ะพี่ข้าวโพดกุ้งสด โอเคจ้า นะลูกเลยประกอบ คุณแนนจะถึงแล้วแป๊บเดียวค่ะ
นี่นะครับ
โอ้อันนี้โดนใจเลย
อันนี้ เป็น
ปูม้าไข่แดง
ปูม้าไข่แดงนะครับ
ปลาลาพี่เต๊กสวัสดีค่ะ
นี่นะครับ
พี่เต๊กขอสัก5 นาทีนะจ๊ะ
นี่ฮะ
โอ้โหโดนใจ
แจ้งชื่อแจ้งเบอร์โทรไว้แล้วเดี๋ยวปักหลักโทรหา
จ้ะ เลยแหละ <laughs> นี่สวัสดีค่ะเดี๋ยวนี่ลูกค้าพิเศษขอคุยด้วยนิด
ครับ
คนละ
จะเอาใจหมดจริงๆหันไปเห็นนี่เต็มตกใจเลยมาได้ยังไงนะต้องรีบดูแล
นี่
นะพี่ติ๊กเนาะ
จ้า
ลูกค้าเอาเงินมาให้อ่ะ
ทุกวันนี้อยู่ได้เพราะลูกค้า
จริงๆแต่ว่าถึงไม่เอาเงินมาให้คนเรานะมิตรภาพที่ดีจะสร้างกันได้
พี่เล็กเจอติ๊กที่ไหนก็สวัสดีกันอยู่นั่นแหละลั่นตลาด
จ้า พอดีไม่ต้องไปไหนกันแล้ว
สวัสดีกัน
คุณแรมเดี๋ยวต่อแล้วค่ะ
นี่เป็น แมงดานะครับไข่แมงดา
จะ ทำแมงดาแซลมอน
แมงดาแซลมอน
แล้วพี่ เจ้าประจำท่านนี้นะ พอเห็นหนูยุ่งนะสั่งไว้แล้วนั่งอยู่แต่
นี่ YouTube เหรอ
ครับ
บนรถ
YouTube
ครับ
ช่องอะไรอะ
ปักหลัก Channel ครับกด Subscribe
เหรอจะได้กดไลค์
จะ
ครับกดกระดิ่งด้วยนะ
กด subscribe ด้วยกดไลค์กด
โอเค
ครับ
แชร์
ของประจวบใช่ไหม
ฮะ
หรือว่าของที่อื่น
ก็อยู่ประจำที่เนี่ยแหละครับ
จ้ามาถ่ายหนูประจำ
บอกเดี๋ยวได้กดไลค์กดแชร์
เขาเรียกว่ากดไลค์กดแชร์
นี่นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับไม่ข้ามโฆษณา <laughs> ปักหลัก Channel นะครับนี่ กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ แล้วก็แชร์ให้ด้วยนะครับแชร์เยอะๆเลย
น้อยนา ปลากรอบห้อยไป230ที่วิ่งไปหาวิ่งไปตกลงว่าอยากได้เงินเยอะๆ
วันนี้ฝนตกมันลงหน่อยนะ
นิดหนึ่ง2 นาที คุณแม่ตันเกาเหลาแกงแล้ว
นี่ ตอนนี้ลูกค้าก็ มาสั่งไว้แล้วก็ ไป จับจ่ายนะครับ
เดี๋ยวนะครกเดียวนี้แล้วค่ะพี่ติ๊ก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แล้วพี่ติ๊กได้ขายของไหมวันนี้
สามีไปขายค่ะ
จ้า
ติ๊กอยู่บ้าน
จ้า คุณแหม่มคะคุณแหม่มทานเผ็ดพอดีหรือเผ็ดแซ่บคะ ได้จ้ะ
เผ็ดแซ่บ
จ้าหนูแถมมะกอกไปหนึ่งถุงค่ะ
เอาแซ่บขนาดไหนครับ
หนูเห็นปุ๊บนะมีอาการตกใจ
ตกใจอยากจะได้200อะค่ะ
ถามลูกว่าบินฟ้าอยู่ที่ไหน
นี่ลูกค้าบอก เขาบอกเผ็ดแซ่บนะ
ถามลูกนะ เพราะลูกค้าเราน่ารักทุกท่าน
มะนาวแพงเท่าไหร่เล็กก็ใส่
ใส
ของทั้งนั้น
นี่ครับใส่เหมือนปลูกเองอะครับ
โห ถามว่าคนเราอะ เวลาแพงทำมาพูดเวลาถูกทำไมไม่พูดน่ะ
อ่า
ถูกไหมพี่ติ๊ก
ใช่ อันนี้มันอันนี้มะนาวเจ๊เล็กอันนี้จากสวนสามี
ลูกใหญ่มากเลย
พี่ติ๊กถ้าหนูแถมอะไรลูกค้าหนูบอกของบ้านสามีทั้งหมด
ไฟแรงนะ
แต่หนูไม่เคยพูดว่าคนถ่ายยูทูบเป็นสามีหนู
เดี๋ยวเมียก็มาตาม
คุณแหม่มใส่ถ้วยใส่ถุงจ้ะ ได้จ้ะแล้วขอถ้วยไปได้นะคะจ้ะ
ใส่ถุงนะ
เดี๋ยวเมียเข้ามาฆาตกรรม อันนี้ส้มตำเกาเหลาหอยแครงจ้ะ
นี่ส้มตำเกาเหลา หอยแครงนะครับ
จ้า ตำเกาเหลาจะ 100 บาท
ฮัลโหลลูก กลับยังคะ
100 บาทนะครับนี่นะครับ
กลับบ้านยังลูก
100 บาท
โอเคแม่ไม่ซื้ออะไรไปเผื่อน้องอะนะ
มา เลย มาพี่เสื้อบอลเขียวอยู่ไหน
ป่าแม่อยู่ร้านป้าเล็กเอาอะไรไหมลูก โอเค
บ้านพี่เสื้อบอลเขียว โชคดีค่ะ
อุ้ยไข่ด้วย
สวัสดีค่ะ ชมกันนะคะ
กลับบ้าน
คุณเอ็มสักครู่นะคะ
พี่เล็กวันนี้ติ๊กอยากใส่มะเขือเทศด้วย
ได้สิจ๊ะอันนี้กับกุ้งสด กับหอยแครง
กับหอยแครงค่ะ
จ้ะ ดูกันนะคะ พี่ติ๊กเผ็ดน้อย
เผ็ดน้อยค่ะ
ชูนิด ไม่ชู
ได้หมด
นิดหนึ่ง
โอเค
หวานหวานน้ำน้อยเดียว
ใช่มะม่วง
จ้ะ
มะม่วงวันนี้ไม่เอาข้าวโพดวันนี้ไม่อยาก
ได้จ้ะ ได้จ้ะ ไม่ล้า ไม่ล้าพี่ติ๊ก
จ้ะไม่ล้าจ้ะ
อันนี้เอาไหม
ได้ได้ได้
ได้แล้วก็ไอ้นี่ด้วย เสร็จเรียบร้อย70 บาทนะไวนะ
เอาให้ได้100สิใส่เครื่องอะไรอีก
เอาให้ได้ 100
กินไข่ไหมไข่แดง
ไม่เอามึนหัว
ไม่กินเอาหอยแครงไป
โอเค
มีลูกค้าบอกเอาให้ได้100นะครับ
ใช่จ้ะ
ชอบกินตับเยอะๆ
จ้ะ จ้า
ไม่ต้องไม่เอาเลือดนะคะ
ไม่เลือดเนี่ยติดไปพี่ติ๊กไม่ทานเปรี้ยวอะนะแต่ว่าเอาติดไป พออยากทานก็บีบ
ไม่นานนะติ๊กขอถ้วยหนึ่งลูกลูกเพราะว่าติ๊กขยันมาก
จ้ะ จ้ะ
กินแล้วเวียงอ่ะ
พี่ขา มีเรื่องจะแจ้งให้ทราบว่าน้อยหนารับมาน้อยหนาไม่ทันทราบว่าเส้นมะละกอหมด
ไม่ถั่วไม่ถั่วไม่ถั่วกุ้ง
น้อย ได้ค่ะได้ได้ค่ะ
โอเคครับก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปักหลัก
นะเราเจอกันลูกค้าน่ารักคนเลยค่ะ พี่ติ๊ก 100 พี่หนู
Channel ด้วยนะครับ
ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ลงครกให้เลยจ้ะ
ครับสวัสดีครับ
พี่เต๊กโชคดีค่ะ
นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับสวัสดีครับ
จ้าเนี่ยหนูดูให้